ค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกทุกคนนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ ครอบครัว YouTube ด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวสาสิพาเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะคะ ยูทูบเบอร์มือใหม่นะคะ มาเปิดสร้างรายได้เปิดใส่ตัว เอส เปิดใส่โฆษณากันนะจ๊ะ หลังจากที่เราได้รับข้อความได้รับอีเมลจาก YouTube เราก็ไม่ต้องรีรอเนาะพี่น้องเนาะจัดการมาโลดจวดใส่เข้าไปนะคะเออหลังจากที่เราได้รับข้อความที่บอกว่าขอแสดงความยินดีคุณผ่านการอนุมัติเข้าร่วมโปรแกรม partner YouTube แล้วเย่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 นะคะ ข้างล่างก็จะประมาณนี้นะคะ ขอแสดงความยินดีแล้วก็ชื่อช่อง YouTube ของเรานะพี่น้องเนาะก็จะเขียนบอกนะคะ ประมาณนี้ไปเริ่มกันเลยค่ะบ่ต้องรีรอแล้วเนาะพี่น้องเนาะค่ะ อันนี้คือทำในมือถือนะคะ เครื่องของกิฟเป็นเครื่อง Android นะคะ ไปเริ่มกันเลยนะจ๊ะ อันดับแรก เราก็เปิดอันนี้ขึ้นมาเลยนะคะ วาย ที Studio นี่เด้อจ้า เปิดขึ้นมาป๊าบนะคะ เสร็จแล้วไปไหนต่อนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเลือกวิดีโอของเราเลยนะคะ วิดีโอตรงนี้นะคะคำว่าวิดีโอนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่ได้เปิดสร้างสีเขียวตัว S สีเขียวๆนี้จะไม่ขึ้นนะคะ อันนี้คือกิฟเปิดใส่เข้าไปแล้วเนาะอ่ะเราก็ไปกดตรงนี้เลยค่ะ วิดีโอต่อไปนะคะ แต่ของกิฟมันเป็นภาษาเยอรมันนะ ภาษาเยอรมันมันก็จะเขียนว่า Mehr anzeigen นะคะ ใส่เข้าไปปั๊บ อืม เนี่ยมันก็จะขึ้นวิดีโอที่เราใส่เข้าไปแล้วมันก็จะเป็นสีเขียวเนาะ อันไหนที่เรายังไม่ใส่ก็เลื่อนลงไปเลยจ้า เนี่ย อันนี้นะคะ คลิปนี้นะคะ อันเมียฝรั่งตัดผมให้สามีเนี่ยค่ะ ยังไม่ใส่ยังไม่เปิดเนาะ กับเปิดเข้าไปเลยค่ะ กดที่วิดีโอเลยนะป้าบนะคะ กดเข้ามาตรงนี้แล้ว เห็นดินสอไหมคะ ดินสออยู่ข้างบนตรงนี้นะคะ กดเข้าไปเลยค่ะป้าบปึ๊บขึ้นมานะคะ มันก็จะมาหน้านี้นะคะ แล้วเราก็กดตรงนี้นะคะ ตรง
Monetarisierung.
กดเข้าไปเลยนะคะป้าบ <laughs> แล้วตรงนี้เราก็เปิดนะคะ กดเปิดนะคะปั๊บนะคะ มันก็จะขึ้นอันนี้มาให้เรานะคะ เราก็กดเปิดไปหมดเลยจ้ะ เปิด ก่อนที่จะเริ่มเล่นวิดีโอเปิด หลังวิดีโอเปิดนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็บันทึกค่ะ อ่ะหมุนนิดนึง <laughs> ปัง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ น่ะเห็นไหม ตัว S ของเราตรงนี้ก็เปิดขึ้นมาแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ เออ ก็แค่นี้ค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมนะคะ ลองอีกนึงนะ ลองอีกอันนึงนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอให้ดูอันนี้อีกทีนึงนะคะ ว่ามันขึ้นหรือยัง เพื่อดูอีกทีนึงนะคะ เห็นป่ะจ๊ะ เมียฝรั่งตัดผมนี่ขึ้นแล้วปั๊บนะคะ เรียบร้อยนะจ๊ะ อันไหนยังไม่เปิดบ้างนะคะ นี่อันนี้นะคะ นั่งรถไฟนี่นะคะ กดเข้าไปปั๊บ กดตรงดินสอปั๊บนะคะ แล้วก็กดมาตรงนี้นะคะ
Monetarisierung.
ภาษาเยอรมันนะคะ ถ้าเกิดเป็นภาษาไทยก็ เปิดสร้างรายได้นั่นแหละจ้ะ <laughs> เปิดเข้าไปนะคะ แล้วก็ กดเปิดตรงนี้เลยนะคะ กดเปิดเลยนะจ๊ะ เปิดปั๊บนะคะ มันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะใส่โฆษณาตรงไหนบ้างนะคะ กดเข้าไป เปิดให้หมดเลยนะคะ เปิดให้หมดเลยนะคะ เราสามารถเปิดได้ถ้าเกิดคลิปเรามันเกินสิบนาทีนะที่รักนะ ใส่เข้าไปนะจ๊ะ กดบันทึกภาษาเยอรมันเรียกว่า เอาอ่านว่า Speichern นะคะ หมุน ปาบ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อืม แค่นี้ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ สีเขียวเราขึ้นนะคะ ก็คลิปพาใส่ตัว S ใส่โฆษณาเปิดสร้างรายได้ผ่านมือถือก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยใช่ไหมที่รักนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ อืม กิฟก็จะไปไล่ใส่ให้หมดนะคะ ก็ขอขอบคุณที่มารับชมรับฟังนะคะ แล้วก็กิฟก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ้านพี่ยูทุกคนเลยนะคะ ขอให้ประสบผลสำเร็จเร็วๆนะคะ สู้นะคะ ทำลงมือทำนะคะ อย่าท้อนะคะ กิฟขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ หรือว่าใครไม่รู้เรื่องตรงไหน ใครไม่ไม่เก็ตตรงไหนนะคะ ก็ส่วนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรือว่าจะ inbox ส่วนตัวมาหากิฟทางเฟซทางไลน์ก็ได้นะคะ เพราะว่ามีมีหลายคลิปที่กิฟลง Facebook ไว้หรือว่าลง ไอ ดี ไลน์ ไว้นะคะ ก็หาดูกันนะจ๊ะ หรือว่ากิฟจะใส่ไปใต้คลิปนี้ก็ได้ด้วยนะคะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะคะ กดไลค์กดถูกใจไว้นะคะ เผื่อผ่าน ผ่านกฎบ้านพี่ยูแล้วจะได้ทำกันเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณจากใจนะคะ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ